โฉนดที่ดินติดอายัดถ้าไม่เช็คก่อนอาจจะเสียเงินฟรีโฉนดที่ดินติดอายัดหมายถึงว่าโฉนดที่ดินที่ไม่สามารถทำการโอนได้ถ้าโดนอายัดจากศาลส่วนมากก็จะโดนคดีฟ้องร้องไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหรือว่าฟ้องร้องทางแพ่งคดีอื่นๆถ้าอายัดจากกรมบังคับคดีส่วนมากก็จะโดนจากการโดนยึดทรัพย์ไม่จ่ายค่าบัตรเครดิตค้างหนี้ธนาคารหรือว่าโดนเจ้าหนี้ยื่นฟ้องร้องอีกกรณีหนึ่งก็คือการโดนอายัดจากหน่วยงานรัฐไม่ว่าจะเป็นการโดนเวนคืนที่ดินหรือว่ามีข้อพิพาทเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์หรือแม้กระทั่งไม่ไปจ่ายค่าภาษีที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างและก็อีกข้อหนึ่งก็คือเราไม่ไปจ่ายค่าส่วนกลางก็จะโดนทางนิติไปยื่นอายัดที่สำนักงานที่ดินก็ไม่สามารถโอนได้อีกเช่นกันส่วนวิธีการในการตรวจสอบทำได้ง่ายๆเลยค่ะเราก็ไปคัดสำเนาโฉนดจากสำนักงานที่ดินตรวจสอบสถานะจากสำนักงานที่ดินและก็กรมบังคับคดีถ้าเมื่อไหร่เราเจอปัญหาว่าโฉนดที่ดินโดนอายัดเราจะต้องมีการตรวจสอบก่อนแล้วก็ทำการเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนที่ทำการซื้อขายนายหน้ามืออาชีพเราก็ต้องมีการแนะนำให้ทั้งกับผู้ซื้อและผู้ขายเพื่อให้ปิดดีลได้แบบมั่นใจ